อ่าพอดีพบนักศึกษาพอดีครับสวัสดีครับน้องๆเอ่อน้องๆนี่อยู่แผนกไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ๋อช่างกลโรงงานค่ะ
เป็นเป็นนักศึกษาเหรอครับ
เป็นนักศึกษาฝึกสอนค่ะ
สอนอ๋อผมก็นึกว่าเป็นเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาผู้สอนจากไหนครับเนี่ย
แผนกช่างกลโรงงานค่ะ
ฝึกสอนมานานหรือยังครับเนี่ย
เออก็จะครบหนึ่งเทอมแล้วค่ะ
ครบหนึ่งปีเออก็ก็เดี๋ยวนั้นเออพี่ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมครับพอดีพี่อยากจะรู้ว่านักเรียนที่เนี่ยเป็นยังไง ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดินมาชิ
สวัสดีครับก็ตอนนี้เราได้นั่งพูดคุยกันอยู่นะครับตอนนี้แต่ตรงนี้ตรงไหนครับเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยพอดีพี่มาครั้งแรกเลย พอจะรู้ไหมเนี่ยเห็นมีเจดี สงสัยนะ น้องสาวสอนโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเออเราพูดคุยกับกับเด็กดีกว่านะครับพอดีพี่เข้ามาข้างในเราเห็นเด็กกำลังนั่งทำกันอยู่วันนี้เด็กเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
เอออันนี้น่าจะเป็นช่วงสอบปลายภาคแล้วอะค่ะก็น่าจะเข้ามาส่งงานกัน แล้วก็เตรียมสอบกันด้วยค่ะ
สอบแสดงว่าก็คือ ใกล้สิ้นสุดการเรียนการสอนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นนั้นอยากจะถามประสบการณ์กับเด็กที่นี่เนี่ยนะเพราะว่า ในฐานะที่เรามาฝึกสอนอยู่เนี่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าหนึ่งปีใช่ไหมครับหนึ่งปีนั้นน่าจะสัมผัสกับเด็ก กับแผนกแผนกไหนนะเมื่อกี้
ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงานอ๋อครับช่างกลโรงงานนี้มันเรียนอะไรครับพอจะบอกอธิบายหน่อยได้ไหม
อ๋อ ก็จะมีเรียนเกี่ยวกับ การปฏิบัติงานค่ะพวกเครื่องกลึงค่ะเครื่องใช้เครื่องเจาะเครื่องกัดแล้วก็มีงานตะไบพวกนี้ค่ะเป็นงานฝีมือต่างๆอะค่ะ เป็นทักษะปฏิบัติ
พอนั้นนั้นแสดงว่าพอจะเล่าเกี่ยวกับ การเรียนการสอนพฤติกรรมทั่วๆไปเด็กได้ไหมครับ ให้ฟังให้หน่อยเป็นไงบ้าง
นักเรียนนะคะจากที่ได้ฝึกสอนมาหนึ่งปีนะคะ นักเรียนก็ค่อนข้างที่จะ น่ารักค่ะก็คือเป็นกันเองก็คือ ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็ ก็มีบางส่วนนะคะที่แบบว่าจะแบบว่า ติดเล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยรวมก็คือโอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไร
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชมแล้วกันนะครับผม
ได้
ไปครับ เอ่อ นักเรียนเดินเดินมาจากไหนครับเนี่ย
เออหน้า ข้างหน้าเลยครับตรงถนนใหญ่ครับ
อ๋อการเดินทางนี่คือนั่งรถเมล์มาแล้วก็เดินเดินเข้ามาโรงเรียน
นั่งรถสองแถวครับตลาดไทย
ตลาดไทยครับอันนี้อยู่ปีไหนครับ
ปีสองครับปวช
คิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนหรือว่าคิดถึงอาจารย์ครับสามอย่างนี้
เอาเป็นคิดถึงเพื่อนกับโรงเรียนครับ
อ๋ออาจารย์นี่คิดถึงคนสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
คิดคิดถึงเหมือนกันครับ
แนะแนวนะครับแนะนำนะครับหลักปฏิบัตินะครับ
เอ่อพวกเราคิดเห็นอย่างไรครับกับที่ตัดสินใจมาเรียนอาชีวะตั้งแต่ ชั้นปวช นะตอนนี้พวกเราก็น่าจะอยู่ปวสแล้วใช่ไหมครับเพราะดูจากการแต่งกาย ก็เลยอยากจะสอบถามความเห็นว่าเราเราจบม สามมาเนี่ยแล้วเราตัดสินใจด้วยเหตุผลอะไรที่เรามาเรียนสายอาชีวะครับ
ผมว่าจบไปมันมีงานรองรับแน่นอนครับผม แล้วว่ามันผมว่ามองว่าทฤษฎีมันมันไม่เหมาะกับผมด้วย เลยผมมองว่าปฏิบัติมันยังพอโอเคผมยังพอถูกๆไถๆไปได้ อืม แล้วก็ที่แผนกมันที่วิไลมันมีแบบให้เลือกหลายแผนกครับว่าเราอยากลงแผนกไหน แต่ที่ผมลงช่างกลเพราะว่า มันน่าจะไม่มีงานดีๆรองรับไว้เยอะอยู่เหมือนกันครับ
สำหรับ น้องๆที่ เพิ่งจบม สามมาจะเข้ามาเรียนสายอาชีพก็ จริงๆไม่ควรจะตามเพื่อนมาครับควรจะแบบว่าเราเราชอบแบบว่าเราชอบเรียน สายไหนเราควรจะไปสายนั้นครับ ค้นหาตัวเองให้เจอครับผม ครับ
แล้ว
เออ
นี่ครับจากที่เราไปการทำการวิจัยมาอันนี้มันเป็นชิ้นงานที่ ผมกับอาจารย์นั้นวิจัยครับว่าการที่จะทำชิ้นงานนี้ให้มันเกิดความแข็งนั้นมีอะไรบ้าง จากใช้คลอโรฟิล ใช้เทียนแล้วก็ใช้เม็ดพลาสติกครับผม ลองหลายสูตรแล้วก็เราจะทำการ กัดจากเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับผม นี่ครับ
อ๋อครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กับกับเครื่องครับ
กำลังแบบ จะใส่โค้ดเดินโปรแกรมครับผม
อ๋อ อันนี้ ความรู้ทั้งหมดเนี่ยคือได้จากการเรียนการการสอน
ใช่ครับผมแล้วถ้ายิ่งขึ้นมาปวสเขาจะเน้นเรื่อง ซี เอ็น ซี ให้มากเรื่องพลาสติกให้มากครับเพราะว่าจบไป พลาสติกนี่โรงงานหลายโรงงานเขาต้องการต้องการมากเลย
ทำไมถึงมาเรียนภาคอุตสาหกรรมได้ก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ไม่ได้เรียนสายนี้โดยตรงแต่พอเรียนไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ชอบแล้วก็เลย drop ตัวเองออกมาพอ drop ตัวเองออกมาเนี่ยก็ทำงาน พอทำงานความรู้สึกแรกที่รู้สึกมาอยากเรียนก็คือว่าเห็นปล่องควันโรงงานน้ำตาลค่ะก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากทำงานเป็นแบบภาคอุตสาหกรรมเป็นพวกวิศวกรก็เลยลงมามาโรงเรียน อุตสาหการ
ต้องขอขอบคุณน้องๆมากนะครับที่วันนี้พาพี่มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับที่นี่
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งพี่สนใจมากเลยถ้าพี่มีพี่น้องอยากหรือว่าน้องๆคนรู้จักเนี่ยจะมาเรียนที่นี่ต้องทำยังไงครับเนี่ยน้อง
ค่ะก็ทางเรานะคะก็จะมีเว็บไซต์ค่ะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ
ช่างกลปทุมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ประกาศศึกดาไปทั่วถึงแคว้นแดนไกล นิสัยก็ดีพวกเรามีน้ำใจ จะไปที่ไหนใครก็รักใครก็ชมช่างกลปทุมอาชีวะอาชีวะ ตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมมากมาย รักพี่รักน้องพ้องเพื่อนร่วมใจ สามัคคีไว้มีพ่อองค์เดียวกัน เรื่องพี่เรื่องน้องน้องดอกบัวดอกเดียวกัน ลูกทุ่งคือฐานที่มั่น ของสุภาพบุรุษช่างกล ฟันเฟืองแห่งอาชีวะประกาศก้องฟ้าว่าข้าคือช่างกลจะปกป้องน้องนางนามนมีพี่ทั้งคนรับรองจะอุ่นใจ
เป็นเว็บไซต์อะไรครับแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
เป็นเว็บไซต์เอ่อของทางวิทยาลัยนะคะ สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของการสมัครเข้ามาเรียน หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ได้ในเว็บไซต์นี้เลยค่ะ
ครับดังนั้นถ้า น้องๆมาสมัครนี่คงจะได้เจอกับพวกพี่ๆอีก
แน่นอนค่ะ
ฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
ค่ะ ก็ฝากถึงคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในเว็บไซต์ แล้วก็เออเดินทางมาที่ทางวิทยาลัยเลยก็ได้นะคะ
ค่ะมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ที่เทคนิคปทุมค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ